มีของจาก FedEx มาส่งครับผมเป็นอะไรก็ไม่รู้ครับผม มีของจาก FedEx ครับไม่เคยเห็น
โทนี่สตาร์คปะเนี่ย
ผมเคยเห็นแต่ในหนังพี่
อ๋อครับ
FedEx ครับผม
โทนี่สตาร์ค
ขอบคุณครับผม
ครับขอบคุณครับ
เฮ้ยส่งมาจากไหนเนี่ยเฮ้ยสิงคโปร์
วอลดิสนีย์คอมพานี
เฮ้ยวอดิสนีย์ว่ะ
เฮ้ย เฮ้ยวอ Disney Company ส่งมาครับผมโคตรตื่นเต้นเลย
เฮ้ยนี่ไงเจอแล้ว
ไม่ใช่
เอาไม่ใช่ เขาไปแล้วเขาหนีแล้วด้วย
ดูครับ ได้อะไรมาครับผม
วอลดิสนีย์ครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย Star Wars เว้ย
โอ้โห โอ้โห X-Wing ครับอันนี้ยาน X-Wing นะครับผมโอ้
เฮ้ย Star Wars ครับผม
โอ้ StromTruper ว่ะ
เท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 
โอ้โห เจ๊เจ๊
เดี๋ยวเดี๋ยว
เจ็บด้วย ดี วี ดี Blu-ray ครับ Blu-ray Disc Force Awakens นะครับผม
ไอ้นี่วิ่งได้ปะ
เฮ้ย บี บี เอ็น
เฮ้ย
ผมอยากได้แค่ถุงครับ
เฮ้ย
มันคือ บี บี เอ็กซ์ ที่สามารถวิ่งได้โดยใช้แม่เหล็กเหมือนในหนัง
เฮ้ย
อุ้ย
ไม่มีอะไรแล้วมั้ง
ไม่เป็นแบ็คเทเตอร์ครับอันนี้ฟินครับผม
โอ้นี่คือ
นี่เจ้าหญิงเลอาฮันโซโลเลไคโลเรนครับผม
อุ้ยพูดได้รู้ทุกคนเลยเหรอ
แน่นอนครับผมอันนี้โยดาครับโยดาตอนสอน
ว่าไงพี่แปลว่าไง
สอนลุกครับผม
ถึงคุณบี้เดอะสกานะครับนี่คือวันของ Star Wars ครับผมเราก็เลยมีของแพ็คมีทั้งของเล่นจาก Star Wars ครับมีมากมายครับผมอย่าลืมครับได้มาแล้วแชร์วิดีโอนี้ให้กับคนดูด้วยเออ
โอ้
นี่โอ้ยแน่นอนครับผมนี่กำลังถ่ายเลยครับผมโอ้ยส่งมาจากดิสนีย์ครับผมนี่มันไม่ใช่ธรรมดาครับผม
แป๊บนึงพี่พี่ค้างก่อนค้างก่อน
ครับผมอุ้ยไหลไหลแล้วไหลแล้วไหลแล้ว
จับหน่อย
อันนี้ครับเป็นของเซอร์ไพรส์จากทาง Star Wars ครับผม
อันนี้มันคืออันนี้
เนี่ยนะ
ตัวนี้เฮ้ย
มันคือ เดี๋ยวจะบอกจะบอกก่อนตอนแรกมันมีหลายยี่ห้อมากแล้วมันมีแบบเวอร์ชั่นกากเวอร์ชั่นแบบง้องแงกแต่นี่คือเวอร์ชันที่เทพที่สุดที่เขาขาย
อันนี้ของจีนป่ะ
ไม่ใช่นี่คือของเทพที่สุดที่เขาขายเลยอะ
นี่ครับผมยาน X-Wing
X-Wing ครับผม
โอ้
มันจะบอกให้
เฮ้ยมีซิลิโคน ยาน X-Wing ครับผม
มีนี่อันนี้เอาไว้ตั้งครับตั้งโชว์ได้
ซิลิโคนโอ้เท่ว่ะข้อมูลครับผมชาร์จไฟเอาลูกกลมๆวางลงกับพื้นอ๋อวางไว้กับแท่น
อ๋อวางไว้กับแผ่น
แล้วก็หัววาง
มันจะดูดกัน
แล้วก็บังคับด้วยมือถือเดี๋ยวเราชาร์จแล้วเราลองมาเล่นกันครับผม ไปหากล้องไปหากล้อง เฮ้ยมีมีทำหัวอย่างนี้ด้วยเนี่ยเนี่ยมันบอกระยะทางด้วยครับผมว่ามันเดินไปเท่ากี่กี่เมตรแล้วตอนนี้สองเมตรมันมีการ detect การชนนะครับผมเนี่ยเวลาชนมันจะบอกว่าเจอการชนไปทางกล้องเลยไปทางกล้องไปทางกล้องโอ้ ไปทางซ้ายเลยโอ้ เร็วเร็ว กินอะไรเป็นอาหารกินไก่เปล่า เฮ้ยกินไก่เลยเคยดูบี้เดอะสกาเปล่า เฮ้ย เฮ้ย
รู้จักเดอะสแน็คเปล่า
รู้จักเดอะสแน็คเปล่า เฮ้ยรู้จักได้ไงวะ
เล่นเป็นผีถ้วยแก้วเลย
อับดุลเลย ไอ้ ถามอะไรตอบได้ ตอบได้ อันนี้เมนูทิ้งตัวหรือเปล่าไม่รู้ครับลองกดดูก่อน
ระเบิดตัวเองเปล่า เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เป็นไรอ่ะเมาอะดิ
เมาเมาโหมดเมาโหมดเมา
เมาอะดิ
อันนี้โหมดต่อไปครับโหมดขีดอะไรไม่รู้ว่าผมลองกดดู
วิ่งไปข้างหน้าเปล่า
โอ้ย
อันนี้ครับโหมดสี่เหลี่ยมครับผมน่าจะวิ่งเป็นรูปสี่เหลี่ยมเอ้ยดูมันจะวิ่งเป็นรูปสี่เหลี่ยมครับผมหลีกทางให้มันหน่อยนะ
เออเล่นคนเดียวก็ได้นี่หว่า
เฮ้ย
เออว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ใช้เป็นปูกระเบื้องเนี่ยเลยนะเนี่ย
เฮ้ยวงกลมวงกลม เฮ้ย
ถ้าเกิดเราทำอย่างนี้มานะ
อ่าชอบมีหัวไหม เปิดโฮโลแกรมได้ดูในกล้องครับผมเฮ้ยเฮ้ยมันฉายได้มันฉายโฮโลแกรมว่ะ
เฮ้ย
สวัสดีพาไปหาลุคสกายวอล์กเกอร์หน่อย
มันจะฟังภาษาไทยออก
บี บี แปด พาไปหน่อย ดูมันจะทำหาลุคสกายวอล์กเกอร์หน่อยเฮ้ย
เฮ้ยเป็นหน้าเราอยู่ในนั้นว่ะ
สวัสดีพาไปหาลุคสกายวอล์กเกอร์หน่อยเฮ้ยโอ้นี่นี่นี่อยากดูอะไรเฮ้ยอยากดู StromTruper
ว่ะ
นั่นแหละ
We're taking you into custody.
เฮ้ย
Move out. Let's go.
เปลี่ยนได้ด้วย
สั่งให้มันเดินเองได้เหรอ
ใช่สตาร์ทไปแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
ตายแล้ว ไปไหนคือคนเท่เลย
เออ
เฮ้ยอย่าเพิ่งขึ้นไป ก็ขอบคุณครับทางดิสนีย์ครับที่ให้เราเป็นส่วนหนึ่งกับวันนี้ครับวันที่ สี่ พฤษภาเป็นวัน Star Wars โลกนะครับผมก็เราปลาบปลื้มใจมากได้ทั้งหุ่น บี บี แปด ครับผมมีทั้ง X-Wing ได้ทั้ง StromTruper ที่เอามาทำเครื่องปั๊มอาหารนะครับผมเป็น ดี วี ดี Blu-ray ครับผมของแท้ครับผมจาก Star Wars แล้วก็ถุงผ้านี่ครับจาก Star Wars รวมถึงการ์ดโปสการ์ดขอบคุณครับผมนะฮะ
ที่เขียนมาให้
ทางดิสนีย์เขียนให้กับมือครับผมดีใจมากครับก็อยากจะบอกครับผม Star Wars Force Awakens นะครับมีจำหน่ายครับทาง iTunes Google Play Blu-ray แล้วก็ ดี วี ดี ครับผมมีขายแล้วก็สามารถไปหาซื้อมาดูกันได้ครับผมและอย่าลืมครับถ้าชอบใจอย่าลืมกดไลค์ให้พวกเราด้วยนะครับผมอยากให้เราเอา บี บี เอ นะครับไปทำอะไรครับผมคอมเมนต์บอกที่ใต้คลิปนี้เลยครับผมเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเราครับหรือดูคลิปย้อนหลังนะครับกดที่จุดไอตรงนี้เลย มุมซ้ายบนครับผมกดเลย กดสับตะไคร้นะครับผมแล้วก็สามารถดูคลิปย้อนหลังจากพวกเราได้ด้วยนะครับผมสวัสดีครับพวกเราขอลาไปก่อนสวัสดีครับขอพลังจงสถิตอยู่กับท่าน
อย่าลืมกดสับตะไคร้เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะครับ <laughs> น่าสนใจแน่นอนชวนติดตามด้วย